คริปโต Top เทรนวันนี้นะครับ เราก็มาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะ โดยข่าวแรกนะครับไปเริ่มที่ชุมชนของ Luna Classic เลยเนาะ วันนี้ชุมชนของ Luna Classic ก็มีข้อเสนอใหม่เกิดขึ้นครับ ก็คือ หนึ่งหนึ่งเก้า สี่ เจ็ด สร้างชุมชนเครือจักรภพขึ้นมาใหม่ อ่าเดี๋ยวผมจะพูดในส่วนของรายละเอียดให้ฟังแบบนี้นะครับ แบบคร่าวๆเนาะ รายละเอียดที่เขาเสนอมีแบบนี้ครับ สร้างชุมชนอย่างเป็นทางการแพลตฟอร์มเครือจักรภพข้อเสนอสัญญาณ การวัดชุมชนความรู้สึกในการจัดตั้งเครือจักรภพที่นำโดยชุมชนอย่างเป็นทางการ เป็นที่เข้าใจกันดีนะ เพื่อนๆว่าเครือจักรภพเนี่ยใครสามารถสร้างก็ได้นะ เพื่อหารือเกี่ยวกับข้อเสนอในอนาคต ในทางเทคนิคแล้วนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องได้รับการลงคะแนนเสียงจากฝ่ายกำกับดูแล แต่อย่างไรก็ตามนะ ข้อเสนอนี้มีจุดมุ่งหมายที่จะแยกข้อตกลงออกจากบุคคลที่สามในปัจจุบันนะ ปรับปรุงการกลั่นกรองและความมั่นใจอย่างสม่ำเสมอ โดยการจัดตั้งอย่างเป็นทางการของฟอรัมนี้กำลังจะมีการโหวตเกิดขึ้นนะ อ่ะ อันนี้ผมอธิบายให้เข้าใจง่ายๆเนาะ ถ้าเกิดอ่านแบบนี้ก็อาจจะเข้าใจยาก เครือจักรภพเนี่ยก็เหมือนกับเป็นแพลตฟอร์มหรือเป็นฟอรัมเอามาโพสต์ถึงข้อเสนอหรือว่าทิศทางต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตให้เรามาถกมาเถียงกันนะครับ หรือว่ามากระจายข่าวมาบอกกล่าวมาพูดคุย ในอดีตมีไหม ในอดีตมีครับ ปัจจุบันนี้เราก็มีเครือจักรภพใช้อยู่นะ ที่ผมเคยให้ลิงก์ไว้นะครับ เวลาที่จะมีข้อเสนออะไรกันแล้วแต่ก็จะมีเอาขึ้นมาโพสต์ เอาขึ้นมาปรึกษากัน มาหาข้อถกเถียง แล้วก็ถึงสรุปแล้วก็เสนอเข้ามาให้โหวต แล้วก็ค่อยเอาไปปฏิบัติถูกไหมครับ แต่ตอนนี้ชุมชนเนี่ยต้องการอยากที่จะสร้างเครือจักรภพขึ้นมาอีกอันนึง เป็นของชุมชนเองแยกออกจากบุคคลที่สาม ถามว่ามันดีไหม มันก็ไม่รู้จะตอบว่าดีหรือไม่ดีนะ อ่ะผมยกตัวอย่างให้แบบนี้ครับ ตอนนี้เรามีอยู่แล้วถูกไหมครับ แต่ชุมชนอยากจะสร้างขึ้นมาอีกอันนึง เพื่อแยกออกมาเป็นของตัวเอง ถามว่าทำไมเราจะต้องทำให้มันเกิดเครือจักรภพสองก้อน มีค่าใช้จ่ายสองทาง ทั้งๆที่มันมีวัตถุประสงค์ในการใช้คือการโปรโมท การบอกกล่าวข่าวสาร การถกเถียงถึงนโยบายหรือว่าทิศทางการลงคะแนนเสียงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นข้อเสนอในอนาคตเหมือนกัน การใช้ประโยชน์เหมือนกัน แต่เราจะตั้งเช่าเซิร์ฟเวอร์ สร้างเว็บไซต์ขึ้นมาสองอัน แล้วก็มีค่าใช้จ่ายสองทาง เราควรจะเอาเงินที่จะมาสร้างเครือจักรภพอันใหม่ไปใช้อย่างอื่นไหม อันเก่าเราก็ยังใช้ได้และเราก็ใช้มาโดยตลอด ซึ่งมันจะมีความลำบากไหม มีแน่นอนครับ เพราะอย่างเช่นผมเองเวลาที่จะเข้าไปดูข่าวหรือว่าจะไปเข้าอัปเดตข่าวหรือว่าจะไปดูว่าเขามีข้อเสนออะไรบ้าง มีข้อเสนออะไรที่เราสามารถแนะนำได้บ้าง หรือเรามีอะไรที่อยากมีข้อสงสัยอยากจะถามเนี่ย เราจะต้องเข้าไปในเครือจักรภพอันแรก แล้วก็ต้องเข้าไปอัปเดตในเครือจักรภพอันที่สองด้วยเหรอ คือในสองที่เนี้ยเวลาที่เขาลงข่าวหรือลงข้อมูลเขาจะลงพร้อมกันแล้วเหมือนกันด้วยไหมหรือลงแค่ที่นึงอีกที่นึงไม่ลงซึ่งมันก็จะเป็นความลำบากสำหรับคนที่เข้าไปติดตามข่าวสารแต่ก็ต้องมาเครือจักรภพอันแรกก็ต้องไปเครือจักรภพอันที่สองเพื่อมาดูว่าเออมีความเหมือนกันไหมมีความแตกต่างไหมบางทีอาจจะอัพแค่เฉพาะเครือจักรภพอันที่สองแต่เครือจักรภพอันแรกไม่ได้อัพคนที่เขาไม่ได้ตามเครือจักรภพอันที่สองเขาตามแค่เครือจักรภพอันแรกก็อาจจะไม่ได้เห็นแบบเนี้ยผมรู้สึกว่ามันมันไม่ค่อยที่จะ make sense เท่าไหร่นะก็ก็มีอันเดียวโดยปกติทุกวันนี้เราพยายามที่จะชูโรงในส่วนของการรวมเครือข่ายเข้ามาไว้ด้วยกันให้มันหาเจอเวลาที่เราอยากที่จะ หาข้อมูลอะไรอย่างเช่น Luna Classic Lab เนี่ยที่เขาพยายามรวมทุกอย่างเอามาไว้ในตัวเว็บไซต์ของเขาอย่างเช่นลิงก์การ staking การลิงก์ไปแอปการลิงก์ไปหาเครือจักรภพการทำข้อมูลว่าตอนนี้มี stake เท่าไหร่มีคนถือเท่าไหร่กระเป๋าเท่าไหร่คือมันมีรวมอยู่ในนั้นเราสามารถไปที่เว็บเว็บเดียวและสามารถเชื่อมโยงไปกับเครือข่ายของ Luna Classic ได้ทุกตัวโดยการกดลิงก์ไปแต่เนี่ยเหมือนพยายามจะสร้างขึ้นมาผมรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นนะหรือว่าถ้าเกิดผลโหวตมันออกมาว่าสมควรสร้างเราก็สนับสนุนนะเพราะว่าเคารพสิทธิ์ของชุมชนนะอันนี้อาจจะเป็นแค่ข้อเสนอที่เขาต้องการอยากจะมีนะแต่อาจจะไม่ได้คำว่าชุมชนก็ต้องเป็นหลายๆคนถูกไหมอันนี้อาจจะเป็นแค่ข้อเสนอเฉพาะบางคนเท่านั้นแต่ก็ต้องมาดูผลโหวตว่ามันจะผ่านหรือไม่ผ่านนั่นเองครับ ข่าวต่อมาครับเป็นข่าวเกี่ยวกับ bitcoin เนาะ bitcoin ในเกาหลีใต้นะครับพุ่งสูงกว่าทั่วโลกเนาะส่งสัญญาณเตือนตลาดกระทิงอาจมาถึงจุดสิ้นสุดแล้วก็เป็นได้นะโดยตามรายงานข่าวเขาบอกนะครับว่าสัญญาณจากแดมกิมจินะครับปรากฏขึ้นเป็นคำแรกนับตั้งแต่ bitcoin พุ่งสูงขึ้นเป็นวัฏจักรขาขึ้นรอบก่อนเนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง Korea Premium เนี่ยบ่งชี้ว่าตลาด bitcoin ในเกาหลีใต้เนี่ยมันร้อนแรงเกินไปนะครับนี่อาจเป็นสัญญาณเตือนว่า bitcoin ใกล้ถึงจุดสิ้นสุดแล้วหรือเปล่าโดยในขณะนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น หาก bitcoin ทั่วโลกมีราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทเนาะแต่ราคา bitcoin ในเกาหลีใต้จะสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท หรือที่เราเรียกกันว่า Korea Premium นั่นเองครับก็จะสูงขึ้นมาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะอ่ะเรื่องแบบนี้เคยเกิดขึ้นไหมเคยเกิดขึ้นครับเมื่อ bitcoin เนี่ย ไปถึงจุดสูงสุดเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ Korea Premium เขาจะไปก่อนสมมุติว่า Korea Premium ไปแตะที่ หกหมื่น ปุ๊บคนจะรู้เลยว่าโอเค Korea Premium ไปถึง หกหมื่น แล้ว bitcoin พอไปแตะถึง หกหมื่น ปุ๊บ ทุกคนรีบออกมันเป็นเหมือนกับว่าเป็นเหมือน indicator หนึ่งที่มาบอกว่าตลาดถึงจุดอิ่มตัวแล้วอ่ามันก็เหมือนกับว่าคนเกาหลีเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ FOMO มากก็เลยถูกเอามาจับว่าเฮ้ยเป็นสัญญาณที่เป็น indicator หนึ่งได้เลยนะที่จะมาจับข่าวเรื่องนี้หรือว่ามาจับกระแสเรื่องของ Korea Premium เอามาเป็นตัววัดหรือแม้กระทั่งคุณจิมเครเมอร์เองที่บอกว่า bitcoin ตายปุ๊บโอ้โห bitcoin จะเด้งสวนใส่หน้าเขาก็เลยว่าเอาจิมเครเมอร์เนี่ยมาเป็น indicator เลยถ้าจิมเครเมอร์บอกว่า bitcoin ตายแสดงว่า bitcoin จะพุ่งถ้าบอกว่า bitcoin พุ่งคือ bitcoin จะลงอ่าแบบนั้นครับคล้ายๆกันนะอ่าโดยนะครับในส่วนของ ตลาดตอนนี้ราคา bitcoin อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ถูกไหมครับของเกาหลี แต่ว่าทั่วโลกก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสามพัน หรือว่า สี่หมื่นสองพัน อะไรประมาณนั้นนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวที่นำมา แต่ว่ามันไม่ใช่จุดสูงสุดของ bitcoin จริงๆนะ อาจจะเป็นแค่รอบสั้นๆ รอบนี้นะครับ ที่มันขึ้นมา สี่หมื่นสี่พัน ถูกไหม เพราะว่ามันเป็นแค่หย่อมปลายภูเขาเล็กๆนะครับ ที่จริงแล้วมันจะต้องไปที่ หกหมื่น ถ้าเป็น วัฏจักรครั้งเก่าของเขาถูกไหมครับ อันนี้อาจจะเป็นแค่รอบสั้นๆ แล้วหลังจากนี้เงินอาจจะไหลออกจาก bitcoin ไปลงที่ตลาดเอาคอย เพราะตอนนี้ตลาดเอาคอยกำลังขึ้นมายืนอยู่ที่การกลับตัวได้แล้วนะ อาอาจจะเป็นการหมุนเงินมาที่อีเธอเรียมหรือมาที่ตลาดเอาคอยอื่นๆหรือเปล่าและ bitcoin พักตัว พอหลังจากนั้นเงินก็จะไหลกลับไปที่ bitcoin และก็พุ่งไปที่ หกหมื่น หรือ แปดหมื่น อะไรประมาณนั้นนะครับ ข่าวต่อมาครับ นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่า bitcoin อาจจะร่วงลงไปอีกหลังจากที่ เอ็ม ที ก๊อก คืนเงินให้กับเจ้าหนี้เนาะ โดยก่อนหน้านี้นะครับมีนักวิเคราะห์คริปโตที่ใช้นามแฝงว่ามิสเตอร์คริปโตเนี่ยได้ออกมาวิเคราะห์ราคา bitcoin บอกว่า เอ็ม ที ก๊อก เนี่ยได้คืนเงินให้กับเจ้าหนี้ของพวกเขาหลังจากปิดตัวลงเมื่อเกือบสิบปีนะอ่าประมาณนั้นถ้าผมจำไม่ผิดนะ โดยเขาบอกว่าในตอนนี้ bitcoin กำลังอยู่ในทางเลือกที่ว่าจะเคลื่อนตัวขึ้นหรือว่าจะเคลื่อนตัวลงนะอันนี้ผมไม่อ่านแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังแบบนี้นะครับ ตอนนี้มีผู้ใช้ Twitter บางรายนะครับ แต่ก็หลายคนนะบอกว่าตอนนี้เขาได้รับเงินชดเชย หรือว่าได้รับ bitcoin จาก เอ็ม ที ก๊อก บ้างแล้วนะ เพราะว่า เอ็ม ที ก๊อก เนี่ยเขาจะทยอยคืน bitcoin ให้กับลูกค้าที่เขาเคยประสบปัญหาตอนที่ เอ็ม ที ก๊อก ล่มสลายนะ ซึ่งก็ทำให้เหตุนี้เองครับทำให้ราคา bitcoin ลง เพราะคนกลัวว่าเจ้าหนี้เหล่านั้นหรือว่าคนที่ได้รับ bitcoin นั้นจะเทขาย bitcoin ทำให้ราคามันร่วง ก็เลยเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ตลาดมันแดงของวันนี้นะ แต่แต่แต่นะครับ ผมอยากให้ฟังแบบนี้ครับ ถ้าย้อนเวลากลับไปนะครับ เคยมีข่าวแบบนี้ออกมาแล้วนะครับ ก็คือก่อนหน้านี้ที่ Luna collapse ลงนะครับทำให้ตลาดเกิดความกลัวหลังจากนั้นก็มีข่าว เอ็ม ที ก๊อก บอกว่าจะทำการเทขาย bitcoin เพื่อคืนเงินให้กับลูกค้า หลังจากนั้นโอ้โหก็เป็นการซ้ำเติมตลาดทำให้ bitcoin ร่วงหนักลงไปอีก แต่ก็หลังจากนั้นก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้คืนเงินให้กับลูกค้าแล้วนะครับ พอหลังจากนั้น เอฟ ที เอ็กซ์ collapse ลงมาอีก เอ็ม ที ก๊อก ก็บอกว่าจะทำการคืนเงินให้กับลูกค้าอีกอย่างแน่นอน แต่ก็เหมือนเอาน้ำมันมาราดลงกองไฟทำให้ bitcoin ก็ร่วงลงไปอีก แต่สุดท้ายก็มาบอกว่าไม่สามารถที่จะคืนเงินให้ได้ณตอนนี้นะ หลังจากนั้นครับ เคราะห์ซ้ำกรรมซัดก็มาบอกว่า เอฟ ที เอ็กซ์ เนี่ยจะเทขาย Luna เออจะเทขาย เอส โอ แอล ทำให้ตลาดนี้แดงลงไปอีกครับ แล้วก็มาบอกว่า เอ็ม ที ก๊อก เนี่ยจะทำการคืนเงินให้กับบิตเออคืน bitcoin ให้กับลูกค้าได้อย่างจริงๆจังๆแน่นอน ก็ทำให้ตลาดแดงลงไปอีก หลังจากนั้นครับก็เอามาบอกว่าไม่สามารถที่จะทำได้ในตอนนี้ โอ้โห พอฟังมาสามเหตุการณ์นี้คนรู้สึกแบบโอ้โหมันอะไรจะเป๊ะเชะขนาดนั้น แต่หลังจากนั้นครับที่ข่าวร้ายออกมา สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ bitcoin ดีดไปที่ สี่หมื่นสี่พัน ดอลลาร์ได้ แล้ว เอฟ ที เอ็กซ์ ก็กลับมายืนได้อีกครั้ง แล้ว เอส โอ แอล ก็กลับมายืนได้อีกครั้ง ตอนนี้ไปที่ หนึ่ง ร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห เหมือนกับว่าคำที่เขาบอกว่าจงกล้าในวันที่คนอื่นกลัว และจงกลัวในวันที่คนอื่นกล้า เหมือนกับว่าข่าว เอฟ จี เอ่อ เอ็ม ที ก๊อก เนี่ยออกมาเพื่อเบรกตลาดแล้วก็ค่อยพุ่งสวนใส่หน้า ซึ่งถ้าเกิดมันเป็นเหมือนรอบก่อนๆหน้านี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่ง indicator นึงที่บอกว่าเมื่อข่าวร้ายออกมาเราควรจะโดดเข้าไปหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่สามารถทราบได้เนาะ เพราะว่าอดีตมันก็ไม่สามารถเอามาวิเคราะห์ปัจจุบันได้อยู่แล้ว เป็นเพียงแค่สถิติที่มันเคยเกิดขึ้น แล้วก็เหตุการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตเท่านั้น มันไม่สามารถเอามาฟันธงได้นะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย